สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน 8 ข้อห้ามลิซ่า blackpink ทำไม่ได้ถ้าต้นสังกัดไม่อนุญาตวันนี้เราจะพามาเปิด 8 ข้อห้ามลิซ่า blackpink ที่ทำไม่ได้ถ้าหากต้นสังกัดไม่อนุญาต 1. การขับรถโรเซ่และลิซ่าขับรถไม่เป็นเช่นกันจึงเป็นที่มาของคำพูดที่บอกต่อกันว่าพวกเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ขับรถด้วยเหตุผลในเรื่องความปลอดภัยและหากพวกเธอต้องการไปที่ไหนก็สามารถไปกับคนขับรถได้ 2. การซื้อรถเนื่องจากพวกเธอไม่สามารถขับรถได้พวกเธอจึงไม่สามารถซื้อรถได้เช่นกันกฎของ YG Entertainment ถ้าหากพวกเขาต้องการซื้อรถพวกเขาต้องได้รับการอนุญาตโดยตรงจากต้นสังกัดก่อน 3. การสูบบุหรี่กฎข้อนี้เป็นกฎที่เข้าใจได้ง่ายข้อหนึ่งเนื่องจากพวกเธอเป็นนักร้องการสูบบุหรี่จะส่งผลกระทบกับเสียงร้องและการแสดงของพวกเธอหากพวกเธออยากสูบบุหรี่หรืออยากดื่มก็ต้องมาตกลงกับบริษัท 4. การดื่มกฎข้อนี้เป็นที่น่าแปลกใจของใครหลายๆคนเพราะวัฒนธรรมการดื่มของเกาหลีนั้นเป็นเรื่องที่แพร่หลายมากการดื่มยังถูกใช้เป็นการสร้างมิตรภาพและมักเป็นการสังสรรค์ระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยศิลปินอื่นๆของ YG Entertainment ก็ยังดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกัน 5. การเดทกฎข้อนี้คือกฎทั่วไปของไอดอลมากมายในหลายๆบริษัทความกังวลหลักคือหากไอดอลเปิดเผยว่าพวกเขากำลังคบหาดูใจอยู่พวกเขาจะสูญเสียฐานแฟนคลับและอาจส่งผลกระทบกับความนิยมของพวกเขาได้ 6. การไปเที่ยวคลับโดยนโยบายในเรื่องการห้ามดื่มจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายหากจะมีนโยบายในเรื่องการห้ามไปคลับออกมาด้วยความเสี่ยงของการเห็นสาวๆเมาหรืออยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมในคลับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูง 7. การเดินทางสาวๆไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเองคนเดียวในเวลาว่างหากไม่ได้รับอนุญาตจากบริษัท 8. เรื่องชีวิตส่วนตัวสาวๆพวกเธอดูกลัวที่จะตอบคำถามนั้นและตอบคำถามอย่างสุภาพปิดกั้นการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตส่วนตัวของพวกเธอและบางครั้งก็ตอบคำถามเหล่านั้นไม่ตรงตามความจริงด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com ขอบคุณครับ